หลังจากที่เราซื้อคอนโดเข้ามาแล้วนะคะ อันดับถัดมาที่เราจะต้องตัดสินใจก็คือ เราจะออกแบบตกแต่งห้องแบบไหนดี เพื่อให้ห้องของเราปล่อยเช่าได้ นักลงทุนหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็เลือกออกแบบเลือกตกแต่งในสไตล์ที่ตัวเองชอบ หรือว่าในสไตล์ที่ตัวเองสะดวกสบายมากที่สุด แต่จริง ๆ แล้วนะคะ เราควรเลือกแต่งห้องในแบบที่กลุ่ม target ของเราชอบต่างหากค่ะ เพราะว่าห้องของเรานะคะจะได้ดึงดูดผู้เช่ากลุ่มนี้เข้ามาเช่าห้องกับเรา แล้วก็เอากระแสเงินสดมาให้เราในทุกๆเดือนค่ะ วันนี้หวันมี 3 ขั้นตอนในการออกแบบผู้เช่ามาฝากกันค่ะ อย่างแรกนะคะ หวานอยากให้ดูว่า opportunity ในการปล่อยเช่าห้องในบริเวณที่คอนโดของเราอยู่นั้นเป็นคนเช่าประเภทไหนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติ ถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องมาดูว่าชาติไหนด้วยนะคะหวานยกตัวอย่างในโซนนานา เราอาจจะเห็นว่าคนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นนะคะ เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นชาวตะวันออกกลาง การที่เราซื้อคอนโดบริเวณแถวนี้นะคะ เราก็อาจจะ target กลุ่มผู้เช่าที่เป็นตะวันออกกลางก็จะทำให้เรามีโอกาสในการปล่อยเช่าได้ง่ายแล้วก็ได้เร็วด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเราซื้อคอนโดในบริเวณที่เป็นมหาวิทยาลัย คนเช่าเราก็อาจจะเป็นคนไทยก็ได้ต่างชาติก็ได้ แต่โอกาสในการปล่อยเช่าคนไทยที่เป็นนักศึกษาก็จะมากกว่ากลุ่มที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าครูอาจารย์เนื่องด้วยจำนวนของนักเรียนนักศึกษา หรือว่าจำนวนของ opportunity ใน area นั้นมีมากกว่านั่นเองค่ะ เวลาเรา target นะคะ เราก็ต้อง target ว่าอันดับแรกเลยต่างชาติหรือคนไทย ถ้าเป็นต่างชาติชาติไหนล่ะที่อยู่ในบริเวณนี้มากที่สุดวันยกตัวอย่างเช่นในโซนทองหล่อเนี่ยจริงๆแล้วมีคนต่างชาติอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในโซนทองหล่อมากที่สุดนะคะ ก็อาจจะบอกว่าเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่รองลงมาก็คือชาวตะวันตกหรือว่าชาวตะวันออกกลาง ซึ่งจริงๆแล้ว opportunity สำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีมากกว่าถึงประมาณ 50% รองลงมาก็คือคนไทยแล้วค่อยเป็นกลุ่มคนชาติตะวันตกแล้วก็ตะวันออกตามลำดับค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการกลับมาดูที่ตัวเราว่า แล้วตัวเราเนี่ยเหมาะสมกับผู้เช่าประเภทนี้หรือเปล่านะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูก็มีอยู่2อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือตัวของโครงการเอง มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่ามีสิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้เช่ากลุ่มที่เรา target หรือไม่นะคะวันยกตัวอย่างในบริเวณที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ โครงการส่วนใหญ่เขาก็จะออกแบบให้มีห้องสมุดห้องอ่านหนังสือ หรือว่าเป็นห้องประชุมที่ไว้สำหรับการทำงานกลุ่ม หรือว่าทำกิจกรรมที่นักศึกษาส่วนใหญ่เขาทำกันนะคะ จากนั้นเราก็ต้องกลับมาดูที่ตัวห้องของเราค่ะ แล้วห้องของเราเนี่ยเหมาะสมกับกลุ่มผู้เช่าประเภทนี้หรือเปล่า ถ้าห้องของเรา target เป็นกลุ่มนักศึกษา ในห้องก็อาจจะต้องมีโต๊ะทำงานโต๊ะอ่านหนังสือ หรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสำหรับนักศึกษามาใช้ชีวิตอยู่ในระยะเวลาที่ยาวนาน หรือว่าถ้าสมมุติเราเจาะกลุ่มคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติตะวันตกเนี่ยเขาจะชอบระเบียงมาก เขาไป enjoy การใช้ชีวิตของเขาบริเวณนั้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มชนชาติญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะชอบอ่างอาบน้ำในห้องของเรามีอ่างอาบน้ำที่จะดึงดูดใจผู้เช่ากลุ่มที่เรา target หรือไม่ ถ้าสมมติทั้งโครงการเองแล้วก็ตัวห้องของเราเองนะคะเหมาะสำหรับกลุ่มผู้เช่าที่มีโอกาสมากมี opportunity มากในการปล่อยเช่าห้องนะคะเราก็สามารถดำเนินต่อไปเพื่อออกแบบในขั้นตอนที่3ได้เลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะพอเรารู้แล้วว่ากลุ่มผู้เช่าของเราจะเป็นกลุ่มชนชาติใดหรือว่ากลุ่มคนประเภทไหนนะคะเราก็ต้องกลับมาดูว่าแล้วกลุ่มคนเช่าประเภทนี้นะคะเขาชอบสไตล์การแต่งห้องแบบไหนถ้าสมมุติเป็นชาวญี่ปุ่นเขาก็จะชอบอยู่ในแบบที่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของเขานะคะเช่นการแต่งที่แบบเป็น Japanese ที่มีความมูจิหรือว่าการแต่งแบบเซนที่จะมีความมินิมอลหน่อยๆใช้ไม้ใช้ความเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขามาต่างบ้านต่างเมืองก็จริงแต่ว่าเขายังมีบรรยากาศอยู่ในห้องเนี่ยคล้ายคลึงกับสิ่งที่เขาอยู่ในประเทศของเขานะคะหรือว่าถ้าเป็นชาวฝรั่งเขาก็จะชอบห้องที่มันสว่างสว่างหน่อยได้รับแดดรับลมในยามเช้ายามเย็นนะคะหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มคนไทยนะคะก็จะมีหลากหลายสไตล์มากเลยค่ะถ้าเป็นสไตล์ที่ชอบมากที่สุดหลังๆนะคะที่เห็นก็จะมี botanic มี loft มี modern นะคะหรือว่าถ้าสมมุติกลุ่ม target ผู้เช่าของเราเป็นกลุ่มคนที่มีระดับมีคลาสหรือว่าค่าเช่าแพงๆนะคะเราอาจจะต้องแต่งห้องในแบบ luxury ถ้าสมมุติเราอย่างเช่นเราปล่อยเช่าห้อง 40,000 แต่เราแต่งห้องให้ออกมาสภาพประมาณ 10,000 20,000 มันก็ไม่ดึงดูดใจผู้เช่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนอกจากจะต้องคำนึงว่าผู้เช่าของเราเป็นใครแล้วเราก็ต้องดูว่าแล้วการตกแต่งห้องแบบไหนที่จะดึงดูดใจผู้เช่ากลุ่มนั้นนะคะและนี่คือ3ขั้นตอนง่ายๆในการออกแบบผู้เช่าที่หวานทำประจำเลยค่ะต้องบอกนะคะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญทำตั้งแต่ยังไม่เริ่มซื้อคอนโดเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าในการเลือกลงทุนที่ไหนที่หนึ่งนะคะเราจะต้องรู้เลยว่าเราจะปล่อยเช่าใครค่าเช่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วผลตอบแทนจะคุ้มค่ากับการลงทุนของเราหรือไม่ค่ะอย่าลืมนำเทคนิคในการออกแบบผู้เช่ากับ3ขั้นตอนเด็ดๆนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอสังหาหวานหมูตอนต่อไปนะคะจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ